ทุกคนคือหน้าเป็นคนหนึ่งที่ลองลดน้ำหนักมาหลายวิธีมาก แต่ก็ไม่ได้ผลเลย
วันก่อนน่าพาคุณแม่ไปหาหมอ แล้วบังเอิญผ่านคลินิกลดน้ำหนักและรักษาโรคอ้วนที่ศูนย์เบาหวานไทรอยด์และต่อมไร้ท่อของโรงพยาบาลกรุงเทพ ตอนนี้เขามีโปรแกรมควบคุมน้ำหนัก 3 เดือน โดยการใช้ยาฉีดหรือยาทาน เพื่อควบคุมน้ำหนักและลดน้ำตาล ร่วมกับการควบคุมอาหารแล้วก็ออกกำลังกาย เหมาะสำหรับคนที่มีภาวะโรคอ้วนแล้วก็คุมน้ำตาลในผู้ป่วยโรคเบาหวานชนิดที่ 2 ได้ด้วย เป็นการรักษาแนวใหม่ที่ช่วยควบคุมความอยากอาหารและน้ำหนักลดลงได้อย่างต่อเนื่อง เขามีทีมแพทย์นักโภชนาการนักกำหนดอาหารร่วมดูแลแบบ personalize ให้คำแนะนำการลดน้ำหนักแบบเฉพาะบุคคลและมันน่าสนใจมาก เพราะว่าลดเองมันยากมาก น่าเลยให้ผู้เชี่ยวชาญดูแลแบบตรงจุดเลยดีกว่า ได้ตรวจระดับไขมันและน้ำตาลในเลือด ตรวจระดับน้ำตาลเฉลี่ยสะสม สัดส่วนไขมันในส่วนต่างๆของร่างกาย ตรวจการทำงานของไทรอยด์และตับก่อนเข้าโปรแกรม
หลังจากที่น่าได้ตรวจร่างกายก่อนเข้าร่วมโปรแกรมกับคุณหมอนะคะ น่าก็ตกใจมากเพราะน่าไม่คิดว่าตัวเองจะเป็นภาวะก่อนเบาหวาน
คุณหมอบอกว่าการลดน้ำหนักครั้งนี้นอกจากจะช่วยลดโรคที่น่าเป็นอยู่อย่างเช่นไขมันพอกตับ คอเลสเตอรอลสูง ประจำเดือนมาผิดปกติ หรือภาวะถุงน้ำในรังไข่ PCOS และภาวะหยุดหายใจขณะหลับนอนกรน ยังสามารถช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นเบาหวานในอนาคตได้อีกด้วย น่าตั้งใจว่าการเข้าโปรแกรมลดน้ำหนักในครั้งนี้ไม่ใช่แค่ผอมสวย แต่น่าต้องการที่จะสุขภาพแข็งแรง ไม่มีโรคร้าย ไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวาน หัวใจและหลอดเลือด ข้อเข่าเสื่อม โรคมะเร็ง หรือโรคซึมเศร้าที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต
เริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองในวันนี้กับโปรแกรมควบคุมน้ำหนักที่คลินิกลดน้ำหนักและรักษาโรคอ้วนโรงพยาบาลกรุงเทพ ผลลัพธ์ในการลดน้ำหนักจะเป็นยังไง น่าจะใช้วิธีอะไรบ้าง เดี๋ยวน่าจะมาเล่าให้ฟังในคลิปหน้านะคะ